TorShop Gamezone นะครับ หากใครเล่น Once Human แล้วกระตุก stuttering หวืดๆตอนเล็งตอน gunfight อะไรอย่างนี้ ให้ทำตามนี้ครับผม จะเล่นลื่นขึ้นชัดเจนครับ Go มาในส่วนของ Setting นะครับผม แล้วก็ไปที่วิดีโอ แล้วก็ Performance จากนั้นเนี่ยเราก็มาปรับตรง Max Framerate นะครับ ให้เป็น ร้อยยี่สิบ นะครับผม เพราะว่าตอนเบื้องต้นเนี่ยมันจะปรับเป็นแบบว่า No Restrict ไว้ ให้ปรับเป็นที่ ร้อยยี่สิบ นะครับผม เพราะเขาบอกว่ามันเป็นบั๊กของ Engine ครับ แล้วก็หากใครมีปัญหาเรื่องตัวละครกับมุมกล้องเนี่ยมันชิดกันเกินไปเนี่ย มาปรับที่ Camera Distance ได้นะครับ มันจะทำให้แบบว่าห่างออกมาจากตัวละครค่อนข้างเยอะอยู่ เล่นสนุกขึ้นยิงสนุกขึ้นครับผม จากนั้นเราจะมาปรับเปลี่ยนในส่วนของ NVIDIA Control Panel นะครับผม ส่วนใครที่ใช้ AMD เนี่ยก็ลองหาดูนะว่าปรับได้ตามนี้ตรงไหนอะไรอย่างนี้ เลือก Manage ทรี ดี Setting ครับผม จะมีในส่วนของ Global Setting กับ Program Setting นะครับ เลือก Program Setting ครับผม จากนั้นเนี่ยเรามาดูว่ามันมีเกมที่เราต้องการจะปรับไหม ถ้าไม่มีเนี่ยให้คลิกที่ Add ครับผม จากนั้นก็เลือก once human dot exe หรือเกมที่เราต้องการปรับครับผม แล้วก็ Add Select Program แล้วก็จะมีการตั้งค่าขึ้นมาให้เราปรับ เราเนี่ยปรับแค่อย่างเดียวครับ ก็คือ Max Framerate Limit ครับผม ให้ปรับเป็น ร้อยยี่สิบ เหมือนที่เราปรับในตัวเกมครับผม จากนั้น Apply แล้วก็ออกมาครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ โหลดโปรแกรม Riva Tuner มานะครับผม มันจะอยู่ใน Guru ทรี ดี เป็น freeware ครับผม หน้าตามันก็จะประมาณนี้ พอเปิดโปรแกรมมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เรามาดูในส่วนของ Framerate Limit นะครับ ให้ปรับเลขเป็น ร้อยยี่สิบ เหมือนที่เราปรับทั้งในตัวเกมและ NVIDIA Control Panel ครับผม ส่วนใครใช้ AMD นี่อาจจะต้องลองหาดูนะว่าส่วนของการปรับ Framerate Limit เนี่ยมันอยู่ตรงไหน จากนั้นเข้าไปลองเกมกันได้เลยครับผม ซึ่งจากเท่าที่ได้ลองมาเนี่ย แม้ Framerate เนี่ยมันจะขึ้นไม่มาก แต่การเล่นเนี่ยมัน smooth กว่าเดิมเยอะเลยครับ ทำให้ gunfight เนี่ยกลับมาสนุกมากมายครับผม หากถูกอกถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันครับผม ขอกลับไปเล่นต่อก่อนนะครับ บ๊ายบาย